เป็นว่าวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายร่วมกันบำเพ็ญกุศลบุญญาราศีอย่างมาก เต็มศาลา การทำบุญของบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าก็ปรารภวันสงกรานต์เป็นสำคัญ วันสงกรานต์ถือว่าเป็นการส่งปีเก่าและรับปีใหม่ ถ้าสิ่งที่มีความสำคัญของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคือวันนี้เป็นวันสะเดาะเคราะห์ คำว่าเคราะห์ในบรรดาท่านพุทธบริษัท มันเป็นเหตุมาจากการบำเพ็ญกุศลมาตั้งแต่ชาติก่อน บางคนก็ทำเป็นอกุศลบ้างบางคนก็ทำบุญเป็นกุศลบ้าง คำว่าอกุศลคือบาปเป็นเหตุให้เรามีเคราะห์มีความไม่สบาย เช่นมีการป่วยไข้ไม่สบายหรือมีโรคร้ายเกิดขึ้นเช่นเคราะห์อันดับหนึ่งหนึ่งปาณาติบาต เกิดมาชาติใหม่นี้เป็นคนมีโรคมากบ้างเป็นอายุสั้นพลันตายบ้าง เคราะห์ที่สองอทินนาทาน ถ้าเราทำมาจากชาติก่อนชาติหลังนี้เป็นเหตุให้ไฟไหม้บ้านบ้าง ลมพัดให้บ้านพังบ้างน้ำท่วมบ้านบ้างถูกโจรผู้ร้ายบ้าง เคราะห์ที่สาม กาเมสุมิจฉาจาร เกิดมาชาติหลังเป็นเหตุให้คนในปกครองดื้อด้านบ้าง แล้วเคราะห์ที่สี่มุสาวาทเราพูดไม่จริงตามความเป็นจริง อย่างนี้เวลาชาติหลังนี่เราจะพูดให้ใครเขาฟังเขาไม่อยากฟังเขาไม่เชื่อถือในคำพูด แล้วก็เคราะห์ที่ห้าคือการดื่มสุราและเมรัย เป็นปัจจัยให้เราเกิดปวดศีรษะบ้างเป็นโรคเส้นประสาทบ้างเป็นโรคบ้าบ้างอันนี้เรียกว่าเคราะห์ คำว่าเคราะห์จริงๆก็คือการทำบาปบรรดาแต่พุทธบริษัท เราทำบาปได้ใช่ก่อนเคราะห์ทั้งหลายมันก็บันดาลให้เรามาพบในชาตินี้มันติดตามมา ตอนนี้ที่ชื่อว่าความดีไม่ใช่เคราะห์โชค หลังพูดถึงเรื่องของโชค โชคที่หนึ่งเราเว้นจากการปาณาติบาต เกิดมาในชาติหลังนี่เป็นคนรูปร่างหน้าตาสะสวย มีโรคน้อยมีอายุยืนยาว โชคที่สอง ก็ได้แก่รักจากอทินนาทานไม่รักไม่ขโมยของใคร เกิดมาในชาติใหม่นี้ทรัพย์สมบัติมีสภาพปกติมีความร่ำรวยด้วยมีความมีอยู่เป็นสุข ไฟไม่ไหม้บ้านโจรไม่เข้าบ้านน้ำไม่ท่วมบ้านลมไม่พัดในบ้านพัง แล้วก็โชคที่สามคือการเมสุมิจฉาจารเราละคนในปกครองจะว่าง่ายสอนง่ายไม่ดื้อด้านปกครองสบาย โชคที่สี่คือมุสาวาทเราไม่พูดมุสาวาทในชาติก่อน เกิดมาในชาตินี้ใครจะทำอะไรก็ตามเราพูดยังไงเขาเชื่อตามนั้น โชคที่ห้าก็คือว่าเราไม่ดื่มสุราเมรัยมาในชาติก่อน ชาตินี้เราไม่เป็นโรคปวดศีรษะมากไม่เป็นโรคเส้นประสาทไม่เป็นโรคบ้า ก็รวมความว่าคำว่าเคราะห์ที่จะสะเดาะกันวันนี้ก็สะเดาะบาปเก่า ตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าขึ้นชื่อว่ากฎของกรรม บุญก็ดีบาปก็ดีไม่มีใครสามารถจะลบล้างได้ ในการสะเดาะเคราะห์ของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็เช่นเดียวกัน บาปเก่าเราล้างไม่ได้แต่เราทำบุญใหม่ให้มันสูงขึ้น เหมือนกับคนที่กำลังถูกไฟไหม้ เอาน้ำไปราดหนักๆเข้ามันก็เย็นเหมือนกัน ถ้าต้องราดบ่อยๆราดมากๆข้อนี้ชั้นใดการบำเพ็ญกุศลของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย การสะเดาะเคราะห์นี่มีสองอย่างบรรดาท่านพุทธบริษัท สะเดาะเคราะห์ในชาตินี้กับสะเดาะเคราะห์ในชาติหน้า คำว่าสะเดาะเคราะห์ในชาตินี้ก็หมายความว่าคนที่จะมีอายุสั้นพลันตาย เพราะบาปที่เป็นอกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาครอบงำเป็นปัจจัยเราต้องตายก่อนอายุไข อย่างนี้สะเดาะเคราะห์ในชาตินี้ เพราะว่าถ้าทำแล้ว พอทำเสร็จเคราะห์ที่ต้องตายในชาติในปัจจุบันทันด่วนก็เลิกกันไป ต้องแก่ตาย สำหรับสะเดาะเคราะห์ในชาติหน้าก็หมายความว่าคนที่ถึงอายุไขแล้วทำไงแก้ยังไงมันก็ไม่หาย จำเป็นที่จะต้องตายแต่ว่าการตายของท่านจะไม่ไปอบายภูมิ จะไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าบนสวรรค์บ้างไปเกิดเป็นพรหมบ้างไปเกิดในไปนิพพานบ้าง อย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้หมดเคราะห์เด็ดขาด ทีนี้การสะเดาะเคราะห์สำหรับในชาติปัจจุบันใครเคยทำมาบ้าง บางทีท่านพุทธบริษัทอาจจะคิดว่าคนในการสะเดาะเคราะห์ในชาติปัจจุบันนี้พระเจ้าไม่เคยทำ ถ้าความจริงท่านเคยทำเรื่องปรากฏมาในพระธรรมบทขุททกนิกาย มีอยู่ว่ามีพราหมณ์สองคนผัวเมีย เมื่อแต่งงานกันแล้วก็มีบุตรเล็กๆกำลังต้องอุ้ม ยังต้องอุ้มอยู่ยังคลานไม่ไหว พราหมณ์สองคนผัวเมียสำหรับพราหมณ์ผัวก็มีเพื่อนพราหมณ์อยู่คนหนึ่ง เขาเป็นพราหมณ์เป็นคณาจารย์ของพราหมณ์ มีความรู้พิเศษมาก วันหนึ่งสองคนตายายก็ไปหาพราหมณ์คนนั้น เมื่อขณะที่ไปถึงมารดาฝ่ายมารดาก็อุ้มลูกน้อยไว้พ่อกราบ เพราะลูกยังเล็กมากปล่อยไม่ได้ เมื่อเวลาพ่อกราบเสร็จก็รับลูกมาแม่ก็กราบ ขณะที่พ่อกราบก็แม่กราบสองคนนี้พราหมณ์กล่าวว่า ทีคายุโกโหตุ ซึ่งแปลว่าขอเจ้าทั้งสองยังเป็นผู้มีอายุยืนยาวนาน พอพ่อกับแม่กราบเสร็จก็ให้ลูกกราบจับมือให้ลูกกราบพราหมณ์ไม่ยอมพูด ท่านพ่อท่านเป็นเพื่อนกันก็ถามว่าเวลาผมกราบก็ดี ภรรยาผมกราบก็ดี ท่านบอกว่าทีคายุโกโหตุจนผู้มีอายุยืนยาวนาน แต่ว่าพอลูกผมกราบท่านนิ่งเพราะอะไร พราหมณ์ก็บอกว่าถ้าฉันพูดไปมันก็เป็นการโกหก เขาถามมันทำไมล่ะ เขาก็บอกว่าอีก7 วันข้างหน้านี่ลูกของท่านจะตาย ถ้าเรากล่าวว่าทีคายุโกโหตุในเมื่อ7 วันมันตายฉันก็พูดโกหกฉันเลยไม่พูด พราหมณ์ผู้เป็นพ่อก็ถามว่าท่านรู้ว่าลูกผมจะต้องตายเพราะเหตุนี้ แต่ท่านรู้วิธีแก้ไหมพราหมณ์ก็บอกว่าฉันรู้เป็นแต่แค่รู้แต่แก้ไม่ได้ แต่ว่าพระสมณะโคดมนี่ท่านรู้ด้วยท่านแก้ได้ด้วย ทั้งสองคนตายายก็พากันไปหาพระพุทธเจ้าพราหมณ์แนะนำไป พอเข้าไปถึงที่แรกพ่อกราบ พระพุทธเจ้าก็กล่าวคำว่าทีคายุโกโหตุเจ้าจงเป็นอายุยืนนานเหมือนกัน เมื่อแม่ส่งลูกให้พ่อกราบท่านก็กล่าวอย่างนั้น พอให้ลูกกราบท่านเฉยเหมือนพราหมณ์ พราหมณ์ก็ถามพระพุทธเจ้าใหม่พระพุทธเจ้าก็บอกว่าลูกของเธอจะตายภายใน7 วันวันที่7 วันจากวันนี้ไปตายแน่ เขาก็เลยถามว่าจะถึงจะมีวิธีแก้ไหม พระพุทธเจ้าบอกวิธีแก้มี ถ้าตายแบบนี้มีวิธีแก้ถ้าตายแบบหมดอายุไขไม่มีวิธีแก้ วิธีแก้ของคนที่ตายมีอายุไขก็หมายความว่าให้เป็นทำใจให้เป็นบุญเสียช่วยเป็นบุญ ตายจากความเป็นคนไปสวรรค์ไปพรหมโลกไปนิพพานพ้นจากอบายภูมินี่แก้ตนแก้คนให้หมดอายุไข จากการสะเดาะเคราะห์วันนี้ก็แก้สองอย่างเหมือนกันขอเล่าเรื่องพราหมณ์ต่อไป พราหมณ์ก็ถามองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ถ้าอย่างนั้นวิธีแก้ไขจะทำยังไงพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเจ้ากลับไปบ้าน ไปทำโรงพิธีเข้าไว้ และนิมนต์พระสงฆ์ในพุทธศาสนานี่เป็นนั่งล้อมเด็ก เอาพระไปนั่งล้อมแทนในพระสวดพระปริตร7 วัน 7 คืนแต่มีพระเปลี่ยนกันเวลานั้นพระพุทธเจ้าท่านมาก ก็ความก็มีว่าเด็กคนนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วในระยะนั้น ปรากฏว่ามียักษ์ตนหนึ่งได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณ คำว่าพรก็คือเป็นคำสั่ง คำสั่งว่าเด็กคนนี้เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาในชาติก่อนทำบาปมามาก โทษปาณาติบาตมากแต่ความจริงอายุของเธอถ้าเป็นอายุไขมัน120 ปี แต่ว่าบาปตัวนี้กำลังเข้าถึงสถิตเข้ามาลบล้าง มันเป็นเกณฑ์ของบาปเขาจะเข้ามาทำลาย ขอให้ยักษ์ตัวหนึ่งคือเทวดาหนึ่งเข้าไปเอาชีวิตของเด็กคนนี้มาตามเวลาที่กรรมกำหนด ไม่ใช่เทวดากำหนดกฎของกรรมที่ทำไว้ ฉะนั้นเทวดาแกก็มาจ้องท่านบอกสั่งให้เอาวันที่7ไม่ได้สั่งเอาวันที่5ที่6หรือที่3ที่4ไม่ใช่อย่างนั้นวันที่7จากวันนี้เป็นต้นไป จงเอาชีวิตเด็กคนนี้มา ท่านเทวดานั้นเมื่อรับสั่งแล้วก็ปฏิบัติตามคือมาคอยอยู่ มาถึงคอยอยู่จ้องอยู่ว่าถ้าวันที่7เมื่อไรจะเอาเมื่อนั้น ก็เป็นว่าตั้งแต่วันที่1เป็นต้นไปองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาให้พระไปนั่งล้อม แล้วก็สวดพระบริตรเปลี่ยนกัน ยักษ์เข้าไม่ได้พระนั่งล้อม ต่อมาเมื่อถึงวันที่7จริงๆองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จเอง พอพระเจ้าเสด็จพรหมกับเทวดาก็ต้องมาหมด ยักษ์แกมีสภาพเหมือนกับพลทหาร ก็ต้องมาอยู่ไกลริบขอบจักรวาลเข้าไม่ถึง พระพุทธเจ้านั่งอยู่ตั้งแต่เช้าวันที่7ถึงรุ่งวันที่8พอถึงวันที่8ยักษ์หมดอำนาจหมดคำสั่งนอกเหนือคำสั่งไม่ได้ ก็เป็นว่าเด็กคนนั้นไม่ตายต่อมาก็เกิดขึ้นมาต่อมาก็บวชเป็นเณร แล้วก็บวชเป็นพระมีนามอายุวัฒนกุมาร ให้นามใหม่ตั้งชื่อใหม่ว่ากุมารที่มีอายุยืนยาวนาน ท่านเลยต้องมีอายุมาถึง120 ปีจึงตาย